ครับจากกัสมาฟาร์มเห็ดนะครับ มาต่อคลิปต่อไปเลยครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ ฝ้ายไอ้ ฝ้ายเขียวนะครับ
เขียว
อันนี้เป็นการเสียบยอดน้อยหน่าครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ อันนี้เป็นสายพันธุ์เพชรเขียวนะครับ อันนี้เราจะมาเสียบยอดนะครับ น้อยหน่าสายพันธุ์เพชรเขียวนะครับ ครับ เราก็จะมาเสียบยอดเหมือนเดิมครับ อันนี้จะเสียบยอดเหมือนเดิมครับ
เขียว เขียว
การเสียบยอดนี่จะทำให้ ต้น ออกมันจะออกผลได้ได้ไวกว่าที่ปลูกเม็ดนะครับ อันนี้นี่ กิ่งพันธุ์นี้ถ้าเกิดแก่เคยออกลูกมาแล้ว เป็นต้นแก่ที่เขาออกลูกแล้วครับ มันก็ประมาณปีถึงสองปีก็จะออกลูกแล้วครับ แต่ถ้าปลูกเม็ดมันก็จะหลักจะจะมากปีกว่านั้นนะครับ ยอดพันธุ์นี้เราตัดมาจากต้นที่ที่ออกลูกอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเป็นต้นที่เพาะเม็ดนั้นก็จะใช้เวลานิดนึง แต่ถ้าเรามาเสียบยอดหรือมาทาบอย่างเงี้ยมันจะไวกว่า มันจะไวครับ ปีสองปีก็จะออกผลแล้วครับ ถ้าแผลติดมีความสมบูรณ์
อืม
ก็ติดก็ออกผลออกผลได้ง่ายครับ การพัฒนารากแผลมันก็จะจะดีครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์เพชรเขียวนะครับ น้อยหน่าสายพันธุ์เพชรเขียว ปัจจุบันนี้ สายพันธุ์ไม้ผล จะมี ความหลากหลาย หลากหลายกว่าเดิมเยอะครับ มีทั้งสีสันมีทั้ง ขนาดลูก จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นลูกใหญ่มีน้ำหนักเยอะ แต่รสชาติก็ค่อยพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ได้รับความนิยมมากนะครับ พวกสายพันธุ์ต่างประเทศ หรือว่าสายพันธุ์ที่เป็นลูกผสมของไทยก็มีครับที่เป็นลูกใหญ่ แต่เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองทั่วๆไป ก็ค่อยๆจางหายไปแล้วครับจางหายไปครับ คนก็เลยหันนิยม มาทำเชิงพาณิชย์ ในเรื่องของน้ำหนัก ในเรื่องของรูปร่างของลูกแล้วก็สีสันครับ เราต้องเลือก ต้นตอกับ กับยอดพันธุ์ให้ขนาดมัน ประมาณใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นขนาดที่เท่า เท่าเท่ากันใกล้เคียงกันเนี่ย เวลาเราเสียบยอดลงไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้การ การประสานแผล มันจะไวมันจะทำมันมันจะเกิดขึ้นได้ไวครับ การเลือกกิ่งพันธุ์ก็สำคัญนะครับ ต้องเลือกให้มีความอ่อนแก่เท่ากันกับตอครับจะต้องไม่แก่เกินไป แล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะติดยากกับเยื่อเจริญพันธุ์จะค่อนข้างประสานค่อนข้างยากครับ